วันนี้เราได้เดินทางมาที่วัดถ้ำวังหิน อำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีนะเพื่อพาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมในโครงการ ปฏิบัติกรรมฐานประจำปี ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยเดินทางมาที่วัดเพื่อออกภาคสนาม โดยวันนี้นั้น ได้มาที่วัดถ้ำวังหินเนี่ยได้กราบ หลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็อยู่ในช่วงของการ ตระเตรียมสถานที่พัก แล้วก็เยี่ยมชมสถานที่ มีหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระครูอาทรธรรมานุวัฒน์นะครับพระเดชพระคุณได้เดินทางมา กับเราด้วยตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกามาถึงก็ สิบสี่นาฬิกาหลวงพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับเดินทางมาวันนี้
เป็นบรรยากาศที่เป็นป่าดี
ครับผม
และก็เหมาะแก่การที่จะมาปฏิบัติธรรมภาคสนามของพระนักศึกษานักศึกษา และสาธุชนท่านอื่นที่สนใจที่มาร่วมในรายการนี้
ครับผม
ฉะนั้นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่อง ธุดงค์สิบสามเนี่ยนะข้อใดข้อหนึ่ง ก็เอามาใช้ในช่วงนี้ได้
ครับผมครับ
ฉะนั้นก็นักศึกษาก็ได้ถูกเชิญชวนแล้วว่า ควรที่จะสมาทานธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งสักข้อ
ครับผม
อ่าเป็นวิธีการในโอกาสอันสำคัญนี้ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ว่า เหมาะ ในการที่จะฉวยเอาโอกาสนี้ทำความดี
ในการ
เสริมในการรักษาศีลเพื่อที่จะปฏิบัติสมณธรรม
ครับผม
ให้ได้ผลยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผม
ครับ
ก็โอบรรยากาศที่วัดแห่งนี้ก็ อำนวยเหมาะสม
สัปปายะ
สัปปายะถือว่า
ภาษาทางนั้นเรียกสัปปายะ
มีความเหมาะสม
สัปปายะถ้าไปแปลว่าสบายนี่มันรู้สึกว่าง่ายไป
ครับผม
ท่านให้แปลว่าเหมาะแก่การที่จะปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติสมณธรรม
สมณธรรมใช่
ครับผมอืม
ก็เหมาะว่างั้นเถอะที่นี่
เพราะว่ามันอยู่กลางเขาอยู่กลาง
ใช่อยู่กลางเขาได้ได้บรรยากาศในความหมายของคำว่าสัปปายะที่ว่าเกื้อหนุนต่อการปฏิบัติสมณธรรมนะ
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่สัปปายะนั่งกินนอนกินอะไรอย่างที่ความหมายนะ
ครับ สถานที่เอื้ออำนวยเอื้ออำนวยครับเอื้ออำนวย
อ่าใช่ใช่เอื้ออำนวย เอ่ออากาศไม่สุดโต่ง
ไม่ร้อนจนเกินไป
อ่าใช่แล้วก็ บริเวณเป็นป่าแล้วก็เป็นธรรมชาติที่ไม่มีสัตว์ร้าย
ครับผมครับผม
อ่ามียุงมีอย่างอื่นมีงูมีอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีประปราย
อ่ามีแต่ว่าไม่ถึงกับท่านมาประทุษร้ายได้
ครับต่างคนต่างอยู่เนาะว่าเนาะ
เราก็อยู่ของเราตาม
ครับผม
สภาพว่างั้นเถอะ
ครับ
ที่ไม่เหมาะก็คือว่าท่านพวกนี้จะคอยมาเบียดเบียนอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่เหมาะที่นี่มันไม่มา
ครับผม อืม
ท่านก็อยู่ของท่านเราก็อยู่ของเราก็แผ่เมตตาจิตกัน
ครับผม
ต่อกันไปตาม
คือคืนนี้เราจะสวดมนต์ภาวนากันที่ที่นี่
ที่นี่อ๋อที่นี่
โดยเฉพาะที่ที่เห็นที่เห็นนี่คืออุโบสถ
ที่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 อุโบสถ
อุโบสถเป็นเป็นเจดีย์ครับเจดีย์จำลอง
ทรงทรงเจดีย์
เจดีย์พุทธคยาเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ ครับ
ที่ที่สร้างไว้ที่พุทธคยา
ครับ
ก็เลยได้จำลองมาไว้ที่วัดถ้ำวังหิน มีเจ้าภาพรับ จัดสร้างถวายเป็นที่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย
เป็น อุโบสถไปด้วย
เป็นอุโบสถไปด้วยในตัว
อุโบสถก็แปลว่าที่เข้าจำรักษา
ครับผม
ศีลเนี่ยนะอุโบสถ
ครับ
แต่เจดีย์ก็ เป็นเครื่องหมายให้ระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เรียกว่าเจดีย์นี่นะ
ครับผม
ฉะนั้นสองอย่างก็มาอยู่รวมกันก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ดี
วัฒนธรรมการสร้างเจดีย์มีมาตั้งแต่สมัยไหนพ่อครับ
ที่จริงเจดีย์
ครับผม
ตามความหมาย ของบาลีแล้วแปลว่าเครื่องที่ทำให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยได้ ก็จะเรียกว่าเจดีย์หมด
ครับผม
ทีนี้มาสังคมไทยถ้าไม่เป็นรูปอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเจดีย์ เพราะว่ามันมันวิวัฒนาการของความเข้าใจ
อืม แล้วแต่ศิลปะวัฒนศิลปะแต่ละยุค
เออ อย่างสมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างเจดีย์
ครับ
แปดหมื่นสี่พัน องค์ถวาย ไว้ในพระพุทธศาสนาก็เราก็นึกว่าเป็นอย่างนี้
ครับผม
คนก็ไปค้นหาไม่มีไม่ใช่เจดีย์นี่เพียงแต่เป็นไม้ปักลงมาตรงนี้พระพุทธเจ้าเคยมาเดินตรงนี้พระสาวกเคยมาเดิน
ครับ
ก็เป็นธรรมอนุสรณ์ทำให้ระลึกว่างั้นเถอะเจติยะตัวเนี่ย
ครับ ให้นึกถึง
สิ่ง สิ่งที่ทำให้ระลึกถึง
เป็นเครื่องหมายให้ระลึกถึง
ใช่สาวกพระพุทธเจ้าพาดพิงไปถึงกันว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับผม
ถือว่าเป็นเจดีย์ทั้งสิ้น
อืม อ๋อครับผม
อ่า มันเหมือนทางภาคอีสาน
เจดีย์อันแรกที่สถูปสารจีที่
ไอ้นั่นหลังๆมาแล้วครับ
อันนี้หลังๆมาแล้ว
หลังๆมาแล้วที่นี่สารจีนี่ก็ตอนสามน
มาแล้ว ครับ
เวลาจะสร้างพระเถระไอ้พระราชาสมัยนั้นน่ะ
ครับผม
ท่านถามว่าควรจะสร้างแบบไหน
สร้างเจดีย์
เออ
ครับ
ตอนพัฒนามามากแล้วนะหลังหลังจากพระเจ้าอโศกมาแล้วนี่
ครับผม
พระเถระ ถวายพระพรว่า ให้เป็นเหมือนกองข้าว
กองข้าว
เออกองข้าว
สร้างเจดีย์ทรงกองข้าว
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกด้วย
เออทรงข้าวเปลือกฉะนั้นก็
ก็กองข้าวเปลือกไม่กองข้าวเปลือกอืมครับผม
ชาวกองข้าวเปลือกใช่ ฉะนั้นก็เลยเนี่ยแหละอยู่ถ้าถ้าไปศรีลังกาก็จะเห็น ทรงเจดีย์ศรีลังกาที่เป็นต้นตำรับเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้น
โอ้ครับผม ครับผม
ทีนี้ว่าทำแล้วตรงกลางเขาเรียกว่าเป็นยอดเป็นช่อฟ้าใช่ไหม
ครับผม
เป็นจุดสูงสุดจะทำไม่ใหญ่ หลังๆมานี่จะพัฒนาตรงนั้นเป็นของใหญ่
อืม
ทำกองข้าวเป็นของน้อย
ครับผม
ก็มาถึงประเทศไทยก็เป็นทรงคอระฆังอะไรเป็นทรง ตากแห
อืม
ตากแหเตี้ยวแหไปห้อยไว้แล้ว ตากแล้วดึงชายมันออกกันนะเขาเรียกว่าทรงจอมแหหรือทรงทรงตากแห
ครับผม ครับ
ตามประเพณี
ครับผม
ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ส่วนยอดนี่ก็จะขยายใหญ่ขึ้นพอมาถึงศิลปะไทย
ครับผมอันนี้เจดีย์นี่มันดูทรงทรงพระเจ้าอโศกก็ทรงยังไงครับเนี่ย
ถ่ายทอดกันมาครับ
ถ่ายทอดกันมา
ถ่ายทอดกันมาอย่างอย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างที่เล็กๆอยู่นะ
ครับผม
เป็นวัฒนธรรมของอุตสาหอาคเนย์โดยเฉพาะเลยลักษณะนั้น
มันยังไงครับอุตสาหคเน
ก็ก็คือลักษณะที่ยอดนะขยายใหญ่นะ
ครับผม
ก็จะเป็นลักษณะนั้นก่อนๆลักษณะนั้นท่านจะอยู่ปลายสุดซึ่งเล็กมาก
อืม ครับผม
ที่นี่ศิลปะท่านจะขยายส่วนนั้นออก
อ๋อครับ
ขยายส่วนนั้นออกแล้วส่วนใหญ่ๆแต่จะเอาทำเล็กลง
ครับ
อ่า ตามความคิดของศิลปะนะ
ครับผมครับผม
สันเก่าตามคนนี่นะ
อืม ครับผมครับผม
มาก็สร้างอนุสรณ์
ครับ
สิ่งที่ทำให้คิดถึงนี่แหละ
ที่ที่ทำให้คิดถึง
เพราะว่าคนสร้างจะคิดประวัติเรื่องราวของตนเองที่ไปได้ดีมานี่ตลอดพอเห็นเจดีย์นี่ปั๊บจะคิดได้ตลอด
อ๋อ ครับผม
ส่วนคนรุ่นหลังๆมาก็เพียงแต่ บูชาก็เอาพระรัตนตรัยเป็นศูนย์กลางแค่นั้นเองแต่
ครับผมครับผมเดี๋ยวเราเดินวนไปดูทางนี้หน่อยไหมครับพ่อเนาะเดินลงไปดูดูรอบๆเจดีย์ตรงนี้นะพ่อนะ
ได้ ครับ
สวยงาม
ท่านถูกแสงพอดีครับ
ถูกแสงพอดีนะสวยสวยงาม
ท่านถูกแสง ที่นี่ว่าดาวพระเคราะห์นะ
ครับ
ท่านก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน
มันยังไงครับดาวพระเคราะห์นี่
เพราะว่าท่านไม่มีแสงกับตนเอง
โอ้ครับผม
ก็ท่านอาศัยแสงพระอาทิตย์
ครับ
ก็ลักษณะอย่างนี้ที่นี่คนเอาคำนี้ไปหากินบ้านี้
ดาวพระเคราะห์
เปล่าคนเอาว่าคนเสียเคราะห์ไง
อ๋อเสียเคราะห์
เสียเคราะห์ก็คือแสงไม่มี
แสงไม่มี
แสงไม่มีมาถูก
ไม่มีแสงจากพระอาทิตย์
นั่นคือเลยเสีย
ครับผม
เสียตัวนั้นเสียคือเคราะห์คือแสง
ครับครับ
แสงที่จะมาถูก
โอ
ก็ท่านไม่มี
้
แสงท่านต้องเสียเคราะห์
ครับผม
ท่านมีเคราะห์ว่างั้น
โอ้ครับผม
ก็ก็ไปหากินทางนี้ไป
ครับผมโอ้ตรงนี้เด่นมากเลยนะสร้างเจดีย์ไว้แล้วก็มองเห็นแต่ไกล
อ่าเด่นเด่น อ่าอ่า
มองเห็นแต่ไกล
เนี่ยท่านท่านมีแสง
ครับแสง
ท่าน มีเคราะห์ก็หมายว่ามีแสง
ครับ
เสียเคราะห์คือว่าเสียแสงไป
ครับผมครับผม
เออ ก็เลยเอาเป็นที่หากินของโหร
ครับเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะเข้าไป ไหว้พระในนี้เดี๋ยวก็จะได้ถ่ายทอดให้ญาติโยมได้เห็น
ครับ ครับ
ผู้ที่ชมวันนี้ดูช่วงนี้ดูรอบนอกก่อน <laughs> ดูรอบนอก
ประประประตูประตูโบสถ์นี่
ด้านหน้าครับผมด้านหน้า
เขียนเออประตูไอ้นี่จะพระเจดีย์จะจะเขียนลายรดน้ำหรือทำอะไรต่อไปไหมคงคือเป็นโครงการต่อไป
น่าจะทำต่อไปครับทำต่อไปครับทางนี้ก็เสร็จ
อ๋อครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ
อืม
เสร็จสมบูรณ์ครับผม
ไม่ธรรมดาสามสิบกว่าล้านสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าล้าน
สามสิบห้าล้าน
มีเจ้าภาพรับ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับผม ยังไม่ได้ ปิดทองลูกนิมิต ทำไมต้องผูกครับสีมา
มันเป็นพระพุทธานุญาตนะครับ
อืมเป็นเขตแดนเขตแดน
หมายก็ว่าต้องเป็นเขตใช่ แต่ว่ามันมันพัทธสีมาหมายว่ากำหนดลูกนิมิตใช่ไหม
ครับผม
แปดทิศ ที่นี่ท่านท่านทำเพื่อจะไม่ให้นิมิตขาด
อืม
ท่านก็เอานิมิตเลขแปดกับเลขเก้ามาขนานกัน
ครับผม
สมมติว่าทักนิมิตนะนะ
ครับ
ทักแปดลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ให้ได้รอบอาคาร
ไม่ไม่ไม่รอบ
ไม่รอบนะฮะ
ไม่รอบเพราะว่าเปล่าถ้าถ้าทำแปดลูกนะ
ครับผม
ไม่รอบทีนี้ท่านก็เอาเลข ไอ้ก้อนที่เก้ามาขนานกับที่หนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะให้ทักครบ วงจรใช่ไหม
ครับผม
นี่เรียกเรียกว่าผูกนี่ว่าพัด
อ๋อพัทธสีมา
เออถ้าทักไม่ครบนี่ก็หมายว่าขาด ก็ไม่ถือว่าผูกแล้ว
ครับผม
ก็เลยนี่แหละพัทธสีมาแปลว่าเป็นกรรมวาจกใช่ไหม
ครับผม
แปลว่าถูกแล้วพันก็แปลว่า พัน ไม่ถึงกับผูกแต่พัทธะมาเป็นพัทธะ
อืม
พันธะพัทธะนี่นะ
ครับผม
พัทธะแปลว่าผูกแล้วครบแล้วจบแล้ว
ครับ
ครบวงจรแล้ว
อืม
หมายความว่างั้น ทีนี้ภาษาถิ่นก็ว่าไปดี
ครับผม
ขอดมั่งผูกมั่งอะไรก็ว่าไป
ก็เป็นเขตแดนที่สำหรับใช้ทำสังฆ
สงฆ์ทำสังฆกรรมครับ
ได้ทุกอย่าง
ก็ในพระวินัยเลยครับ
ครับผม ครับต้องอย่างเช่นการอุปสมบท
งานสำคัญสำคัญทุกอย่างเลยกฐิน
ต้องทำในสีมาครับ
อุโบสถปวารณา
ครับผม
ก็ทำในนั่น
ถือว่าเป็นเป็นหัวใจเลยนะเป็นหอประชุม
ใน เป็นสังฆกรรมที่สำคัญเลยอยู่ใน
ครับผม
เถรภูมิด้วยแต่สีมาเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
สีมาอยู่ในเถรภูมิ กรรมต่างๆที่จะทำในสีมาอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
ตัวสีมาจริงๆก็อยู่ในรักโท
อืม ครับผมโอ้ตอนนี้
แต่ว่า กรรมอะไรต่างๆครับครับ
ตอนนี้ตอนนี้แสงอาทิตย์ส่องสวยมากเลยพ่อเลยนะ กำลังได้แสงพอดีเลย
เด่นขึ้น
เด่น ได้จังหวะพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเราจะเข้าไปดูข้างใน
ครับ
ครับผม ครับ <laughs> ในเบื้องต้น
<laughs>
ได้นำชมเจดีย์พุทธคยาจำลอง
ครับ
ของวัดถ้ำวังหินที่ในโอกาสที่เราได้เดินทางมา พักปฏิบัติธรรม ในภาคสนามภาครุกขมูล
ครับ
นะในวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณที่เมตตาอธิบายชี้นำที่มาที่ไปของศาสนสถานโดยเฉพาะเจดีย์ที่สำคัญไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
สา
ยินดีครับ
ธุ